สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของราฟาเอล วารานนะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะมันก็มีข่าวออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานราฟาเอล วารานนานราวๆ6สัปดาห์ด้วยกันนะครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในเกมที่พบกับ Nottingham Forest นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นผลกระทบด้านลบเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าโปรแกรมนัดหน้าอีก2เกมเนี่ยก็ถือว่าหนักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกนะครับก่อนหน้านั้นแมนยูก็มีเรื่องของตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเยอะพออยู่แล้วนะครับ2รายก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นเมสันเมาส์นะครับแล้วก็มีในรายของลุคชอที่มีการบาดเจ็บหนักแล้วก็ล่าสุดเป็นวารานนั่นเองนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโดยที่สื่ออย่าง MEN เนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของสถิติการพลาดลงสนามของวารานครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บคือตอนนี้ทางวารานเนี่ยก็ลงสนามช่วยแมนยูไปแล้ว66นัดนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่านัดที่67เนี่ยจะได้ลงเล่นช่วงไหนกันแน่ครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแบบต่อเนื่องเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าลง2นัด3นัดก็จะมีอาการบาดเจ็บราวๆ 2-3 สัปดาห์หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นแล้วก็วนกลับมาลงสนามได้เกม 1-2 เกมก็บาดเจ็บอีกนะครับเป็นวนลูปอยู่แบบนี้บ่อยครั้งของวารานในแต่ละซีซั่นนะครับซึ่งวารานเนี่ยพลาดการลงสนามให้กับแมนยูไปแล้ว32 นัดนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหลายที่พอสมควรทั้งบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับบริเวณเข่าข้อเท้านะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออีกหลายจุดด้วยกันนะครับนี่คือสาเหตุสำคัญครับว่าทำไมแมนยูเนี่ยมักจะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางนะครับนอกจากกองหลังตัวกลางของแมนยูที่ผลงานขึ้นลงแล้วยังมีเรื่องของอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งเช่นเดียวกันนะฮะมันก็เลยเป็นกระแสเป็นประจำว่าเทนฮากต้องการเทนฮากต้องการนะครับเพียงแต่ว่าซัมเมอร์เนี้ยเงินมันก็ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ทำให้ต้องใช้แนวรับชุดเดิมไปก่อนนะครับเพิ่มเติมก็ยังไม่มีเข้ามานะครับทีนี้พอวารานได้รับบาดเจ็บครับการที่แมนยูจะไปขายแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็มีทีท่าเปลี่ยนไปทันทีนะครับตามรายงานจากเดอะไทม์เนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าแมนยูมีการแจ้งไปยังสโมสรเวสต์แฮมเอเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับทีมเวสต์แฮมแล้วก็เอเวอร์ตันที่สนใจในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่ทั้งเวสต์แฮมทั้งเอเวอร์ตันก็มีการยื่นข้อเสนอกันเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการซื้อขาดราคาประมาณ 30-35 ล้านปอนด์แมนยูก็จะไม่ขายเอเวอร์ตันสนใจยืมเวสต์แฮมก็มีการเปลี่ยนเรื่องของเงื่อนไข มาเป็นการยืมแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดแมนยูก็จะไม่ปล่อยเช่นเดียวกันเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับตัวกลางได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับทำให้ท่าทีของแมนยูก็เปลี่ยนไปนะครับจากตอนแรกอยากขายตอนนี้ก็ขายไม่ได้ครับเพราะว่าซึ่งถ้าเกิดขายไปอีกกองหลังตัวกลางเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวเลือกเนี่ยลดน้อยลงไปแล้วก็สุ่มเสี่ยงเรื่องของตัวเลือกอีกนะครับแมนยูไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นเทนฮากก็คิดแบบนั้นด้วยนะฮะก็เลยเปลี่ยนใจละในตอนนี้นะครับบอกปัดทั้งเรื่องของการยืมแล้วก็ขายขาดนั่นเองส่วนเรื่องของราสมุสฮอยรุนเนี่ยนะครับล่าสุดทีมชาติเดนมาร์กได้มีการประกาศ list รายชื่อนักเตะติดทัพทีมชาติล่าสุดนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีรายชื่อของราสมุสฮอยรุนกองหน้าอายุน้อยรายใหม่ของทีมเราด้วยนะครับมันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าราสมุสฮอยรุนเนี่ยฟิตเต็มที่แล้วแล้วก็อาจจะมีโอกาสลงเล่นในเกมพบกับอาร์เซนอลก็ได้ซึ่งแมนยูเนี่ยจะมีโปรแกรมพบกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็ภาวนานะครับถ้าเกิดราสมุสฮอยรุนไปเตะทีมชาติก็หวังว่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บกลับมาด้วยนะครับซึ่งโปรแกรมทีมชาติเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่ทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยพบกับซานมาริโนแล้วก็ฟินแลนด์นั่นเองนะครับในช่วงเดือนหน้านะครับก็ได้แต่คาดหวังนะครับเพราะว่านักเตะแมนยูหรือว่านักเตะหลายๆทีมเนี่ยคืออยู่สโมสรเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้เจ็บแต่ว่าพอไปเตะทีมชาติรูปแบบการซ้อมอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปมันก็มีอาการบาดเจ็บกลับมาด้วยหรือว่าไปลงเตะทีมชาติแล้วก็เจ็บหนักกลับมามันก็เป็นผลเสียต่อสโมสรเหมือนกันแต่ว่าในเคสของฮอยลุนเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่านักเตะเพิ่งกลับมาลงซ้อมแบบเต็ม 100% นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทางสโมสรเลยก็ต้องมารอดูกันว่าอาร์เซนอลเนี่ยนัดนั้นเนี่ยจะได้ลงเล่นหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดลงเล่นได้ไม่มากหรือไม่เพียงกี่นาทีเนี่ยนะครับแล้วก็ไปรับใช้ทีมชาติกลับมาแต่เป็นว่าดวงซวยบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหผมว่าแมนยูเนี่ยซวยจะจัดนะครับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแบบต่อเนื่องแต่ว่าก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับน่าจะไปแล้วแล้วก็กลับมาแบบ 100% เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องขององเดรโอนาน่าครับก็มีรายงานกันออกมาเนาะว่าทางโอนาน่าเนี่ยกลับมามีรายชื่อในทีมชาติแคเมรูนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สหพันธ์ฟุตบอลของประเทศแบนนานถึง9เดือนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการประกาศ list รายชื่อกันออกมานะครับก็ถ้าเกิดโอนาน่าไปรับใช้ทีมชาติจริงในช่วงต้นปีหน้าเราก็จะไม่มีโอนาน่าใช้ประมาณ 4-5 เกมนะฮะหรืออาจจะลากยาวไป 5-6 เกมถ้าเกิดเรามีการเข้าเรื่องของรอบลึกบอลถ้วยเข้าไปอีกนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่มันก็อยู่ที่ทางฝั่งของโอนาน่าด้วยแล้วก็สโมสรด้วยว่าจะมีการพิจารณาอะไรอย่างไรกันแน่นะครับส่วนผู้รักษาประตูรายใหม่ก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับในรายของอัลไทบาเยนเดียเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับทั้งดิแอตแลนติกทั้งโรมาโน่ก็ confirm เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับว่าไม่พลาดนะครับแล้วก็ ในรายของดีเนสันครับที่เป็นขาออกก็ confirm เรียบร้อยนะครับไปคริสตัลพาเลซนะฮะทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกกระบวนการนะครับเรื่องของออปชั่นค่าตัวต่างๆก็ประมาณ20ล้านปอนด์รวมส่วนเสริมในก้อนเดียวนะครับก็เรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะในเรื่องของขาออกของผู้รักษาประตูของทีมเรานะครับแล้วก็ขาเข้าก็เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งผู้รักษาประตูตัดปัญหากันไปนะครับทีนี้ปัญหาสำคัญก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกตำแหน่งหนึ่งที่แมนยูกำลังมองหาอยู่นะครับตอนนี้ตามรายงานจากโรมาโน่แล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษเนี่ยนะฮะก็รายงานในทิศทางเดียวกันนะครับว่าตอนนี้แมนยูมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมาร์คคูคูเรย่าแบ็กซ้ายของ chelsea ได้แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งทาง chelsea เนี่ยยังไม่พอใจเกี่ยวกับค่ายืมที่ทางฝั่งแมนยูเนี่ยยื่นเงินเข้ามาประมาณ2ล้านปอนด์เท่านั้นครับแต่ chelsea เนี่ยอยากให้ปรับขึ้นไปเป็น7ล้านปอนด์ได้ไหมนะฮะก็กำลังพูดคุยกันอยู่กำลังเคลียร์กันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของค่าธรรมเนียมการยืมตัวต่างๆนะครับส่วน list รายชื่ออื่นถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมโรมาโน่บอกว่าตอนนี้แมนยูโฟกัสเพียงแค่คูคูเรย่ารายเดียวก่อนนะครับถ้าเกิดคูคูเรย่าไม่ได้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นรายที่2รายที่3อย่างที่ว่ากันไปแต่ตอนนี้แมนยูโฟกัสแล้วก็เจรจาเพียงแค่คูคูเรย่ารายเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับส่วนในรายของตาเกียฟิโก้เนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าการพูดคุยกันเนี่ยแมนยูพูดคุยนะแต่ทางลียงเนี่ยอยากให้แบบเป็นการยืมตัวแล้วก็เป็นการใส่ออปชั่นบังคับซื้อถาวรไปเลยนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยต้องการแบ็กซ้ายแบบระยะสั้นไม่ได้แบบว่าดึงมาแล้วแล้วก็ต้องซื้อแบบถาวรไปเลยเพราะฉะนั้นเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่ลงตัวแต่แมนยูติดต่อไปจริงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายครับก็คือซิโอเรเกรอนนะครับรายเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่ายืมนะครับค่าธรรมเนียมต่างๆที่แมนยูตกลงกับทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ไม่ได้แต่สเปอร์เนี่ยก็พร้อมปล่อยเพียงแต่ว่าคุยเรื่องของเม็ดเงินที่ลงตัวกันไม่ได้เองนะครับแล้วก็แมนยูต้องการที่จะเซ็นแบบระยะสั้นเท่านั้นก็คือแบบยืมตัวนะฮะแล้วก็สเปอร์เหมือนกับโอนเอียงอยากขายขาดไปเลยแล้วก็ในรายของลุคโทมัสของทางเลสเตอร์เนี่ยนะฮะรายนี้ก็เป็นเรื่องของออปชั่นระยะสั้นได้เหมือนกันเลสเตอร์ยินดีปล่อยแบบยืมตัวเป็นระยะเวลาครึ่งซีซั่นนะครับถ้าเกิดแมนยูสนใจแล้วก็เรื่องของงบประมาณก็ไม่ต้องใช้เยอะอีกด้วยนะครับก็อยู่ที่แมนยูจะเลือกว่าจะเป็นนักเตะรายไหนเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยแน่นอนครับว่าแมนยูก็เลือกเป็นคูคูเรย่าก่อนอันดับแรกนะฮะที่กำลังเดินหน้าแบบเต็มกำลังแล้วก็เรื่องของอลอนโซเนี่ยเหมือนกับว่าแมนยูไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินค่ายืมนะครับค่าเหนื่อยในการยืมแล้วกันทำให้เรื่องของการคว้าตัวมาร์กอส อลอนโซที่แมนยูติดต่อไปเนี่ยมันมีช่องว่างพอสมควรถึงแม้ว่าบาร์ซ่าก็พร้อมปล่อยแบบยืมตัวอยู่แล้วก็ตามนะครับนะแล้วก็ในรายของขาออกอีกหนึ่งข่าวที่มีข่าวเชื่อมโยงก็คืออองโตนี่ มาร์ซิยาลนะครับตอนนี้มันมีกระแสข่าวกอสซิบกันออกมานะครับอาจจะไม่ได้ร้อนแรงนะแต่ว่ามีการเล่นข่าวกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยมองเห็นโอกาสดีที่จะมีการเสนอเรื่องของการขายอองโตนี่ มาร์ซิยาลออกจากทีมให้กับทีมไหนก็ตามที่สนใจในช่วงท้ายๆของตลาดนี้นะครับแล้วก็แมนยูยอมที่จะมีการลดเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวมหาศาลเลยนะครับ ลดลงมาเป็นอย่างมากต่ำกว่า 20 ล้านปอนด์อีกนะฮะทีมไหนสนใจสามารถยื่นเงินเข้ามาได้เลยนะครับปัญหาสำคัญเรื่องของการย้ายของมาร์ซิยาลเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวแต่ว่ามันอยู่ที่เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนะครับที่มาร์ซิยาลเนี่ยรับไว้สูงเว้นเสียว่าทางมาร์ซิยาลเนี่ยจะยอมลดเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยในการย้ายนะครับซึ่งถ้าเกิดมาร์ซิยาลยอมลดจริงๆมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันในเรื่องของการย้ายทีมแบบถาวรนะครับแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับแม็กโทมิเน่เนี่ยก็มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมอย่างที่เราทราบกันกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นสนใจแม็กโทมิเน่แน่นอนนะครับตามรายงานจากสื่อของฝั่งเยอรมันนะฮะซึ่งแมนยูก็ยินดีที่จะเปิดโต๊ะเจรจานะครับแล้วก็พร้อมลดเรื่องของค่าตัวให้อีกด้วยนะครับตอนแรกแมนยูต้องการค่าตัวแม็กโทมิเน่อยู่ที่50ล้านปอนด์ถูกไหมครับที่เวสต์แฮมเนี่ยเคยสนใจแล้วก็ถอยมาละแต่ตอนเนี้ยท้ายๆของตลาดแมนยูก็ยินดีลดให้ประมาณ 35 จนถึง 40 ล้านปอนด์นะครับซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าทางบาเยิร์นแล้วก็ทีมที่ให้ความสนใจอื่นๆเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอกันเข้ามาหรือเปล่านะครับส่วนในรายของมาร์คคูราโดแบ็คขวาดาวรุ่งวัย19 ปีของแมนยูเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากแมนยูในช่วงท้ายๆของตลาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวหรือว่าย้ายทีมแบบถาวรนั่นเองนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็พร้อมปล่อยแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอกับทีมที่สนใจดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมก่อนหน้านั้นมันมีรายงานในเรื่องของทีมจากลีกสเปนนะครับสนใจนักเตะรายนี้อยู่นะครับ MEN เนี่ยบอกว่าการย้ายทีมของมาคูราโดเนี่ยมันมีโอกาสย้ายทีมแบบถาวรมากกว่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวนะครับก็ต้องมารอติดตามกันครับตอนนี้แมนยูกำลังพิจารณาเกี่ยวกับทางเลือกต่างๆให้กับนักเตะรายนี้อยู่นะครับส่วนในรายของโซฟิยาน อัมราบัตครับก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ทางฝั่งแมนยูเนี่ยอย่างที่เราทราบกันครับว่าเงียบไปแล้วนะฮะคือทางฟิออก็รอแล้วรออีกนะครับนักเตะเนี่ยก็รอแล้วรออีกนะครับแต่ตอนนี้แมนยูก็จะรออีกต่อไปไม่ได้ถ้าเกิดยังช้าอยู่ก็อาจจะพลาดการคว้าตัวอัมราบัตก็ได้เนื่องจากว่าตามรายงานล่าสุดนี้มีการระบุว่าทางแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็เตรียมที่จะกลับมาล่าตัวโซฟิยานอัมราบัตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแอตมาดริดเอาจริงเอาจังเนี่ยฟิออเขาก็พร้อมที่จะรับฟังอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับทางฟิออเขาเปิดใจละเขาแบบไม่ได้รอแค่ข้อเสนอจากฝั่งของแมนยูทีมเดียวเท่านั้นเขารอทีมไหนก็ได้ที่สนใจคว้าตัวข้อเสนอถูกใจพวกเขานะครับเขาก็พร้อมที่จะคุยทันทีแล้วก็ทางนักเตะก็เชื่อกันว่าก็น่าจะสนใจเรื่องของการย้ายอีกด้วยนะครับถ้าเกิดทีมไหนเอาจริงเอาจังในช่วงท้ายๆของทางตลาดซื้อขายนะฮะเพราะว่านักเตะต้องการย้ายตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ